อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่ตระหนักรู้ในตนเองและจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง หากคุณยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบต่อพลังงานที่คุณนำมา เมื่อคุณอยู่กับคนที่ทำงานภายในสำเร็จ ผู้ที่เข้าใจสัญชาตญาณและอารมณ์ของตนเอง พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความจริงที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของคุณ พวกเขาไม่ได้แค่ได้ยินสิ่งที่คุณพูด พวกเขารู้สึกถึงมันด้วย ถ้าการกระทำ เจตนา หรือพลังงานของคุณไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณนำเสนอ พวกเขาจะมองทะลุปลุกโปร่ง คนที่มีจิตวิญญาณไม่สนใจที่จะเล่นเกมระดับผิวเผิน พวกเขาต้องการความถูกต้อง ความโปร่งใส และความลึกซึ้งทางอารมณ์ พวกเขาอยู่ในเส้นทางของการเติบโต และการตระหนักรู้ในตนเอง และพวกเขาคาดหวังสิ่งเดียวกันจากคู่ของพวกเขา หากคุณเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยสัญญาณที่หลากหลาย หรือขาดความชัดเจน พวกเขาจะสังเกตเห็น พวกเขาให้ความสำคัญกับพลังงาน พอๆกับคำพูด หรืออาจมากกว่านั้น และพวกเขาจะไม่ลังเลที่จะพูดถึงความไม่สอดคล้องกันที่พวกเขารู้สึก การอยู่กับคนที่มีจิตวิญญาณหมายถึง การอยู่กับคนที่เปิดพื้นที่ให้มีความซื่อสัตย์ พวกเขาจะผลักดันให้คุณเป็นตัวของตัวเองกับตัวเอง และกับพวกเขา พวกเขาจะท้าทายให้คุณนำสิ่งที่ดีที่สุดของคุณมาสู่โต๊ะ ไม่ใช่เพราะพวกเขาต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่เพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อ และการจัดตำแหน่งที่แท้จริง พวกเขาจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณเติบโต มองลึกลงไปในตัวเอง และเผชิญหน้ากับส่วนต่างๆของคุณ ที่อาจต้องการการเยียวยา หรือการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งนี้คือสิ่งนี้ การถูกเรียกออกมาไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี มันเป็นโอกาสที่จะพัฒนา ปรับคำพูดของคุณให้สอดคล้องกับความตั้งใจที่แท้จริงของคุณ และเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ในความสัมพันธ์ของคุณ หากคุณยังไม่พร้อมสำหรับการตระหนักรู้ในตนเอง และความรับผิดชอบแบบนั้น การออกเดทกับคนที่ดำเนินชีวิตในระดับนั้นอาจรู้สึกหนักหน่วง อย่างไรก็ตาม หากคุณยอมรับมัน คุณจะพบว่าตัวเองเติบโตในแบบที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน ดังนั้น ก่อนที่คุณจะก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในเส้นทางจิตวิญญาณ ให้ถามตัวเองว่า คุณพร้อมที่จะถูกมองเห็นอย่างเต็มที่หรือไม่ ไม่ใช่แค่สำหรับคนที่คุณนำเสนอ แต่สำหรับตัวตนที่แท้จริงของคุณที่อยู่ใต้พื้นผิว มันคือการเดินทางของการเติบโต ความซื่อสัตย์ และการยกระดับซึ่งกันและกัน แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะจับคู่พลังงานของพวกเขา จงเตรียมพร้อมที่จะถูกเรียกออกมาในช่องว่าง มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับการจัดตำแหน่ง Conscious Soul Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ